ใส่ปลาร้าตามปริมาณที่พอเหมาะ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวอีสานอาหารแซ่บอีกคือเก่ามื้อนี้ผมมีเมนูอีกเมนูหนึ่งมาเสนอ เมนูที่ง่ายๆเฮ็ดง่ายๆ ผู้ใดก็สามารถเฮ็ดกินได้ เอิ้นเมนูนี้ว่า แจ่วปลาแดกหรือนำ้พริกขี้กาที่เขาเอิ้นกัน เดี๋ยวก่อนอื่นเรามารู้จักเครื่องปรุงที่ผมเตรียมไว้ก่อน อันนี้พริกแดงพริกหยวกพริกใหญ่อันนี้พริกนี่ใส่เพื่อ ลดความเผ็ดแล้วก็เพิ่มสีสันให้นำ้พริกของเราเนาะ แล้วก็พริกแดงเม็ดน้อยเพื่อความเผ็ด ความเผ็ดนี่ตามปริมาณคนที่สิกินได้ แล้วก็หอมแดง กระเทียม อันนี้คือพระเอกของงานนี่ปลาร้าผมเลือกใส่เป็นปลากระเดิด ปลาร้าปลากระเดิดปลากระดีบ้านเราเพราะว่ามันตัวน้อย น้ำมะขามเปียก ใส่ ตามปริมาณที่เรามัก ชูรสกับน้ำตาลทราย ใส่นิดนึง อันนี้เป็นน้ำอุ่นครับ น้ำอุ่นเพื่อที่จะ ตัดความเค็มของปลาร้า ก่อนอื่นเราก็ต้องเอาพริกที่เราเตรียมไว้เนี่ย ไปย่างให้มันสุกก่อนเพื่อเพิ่มความหอม แล้วจั่งเอามาตำติดตามกันเลยครับ หลังจากนั้นก็เอา พริกหอมกระเทียมที่เราได้เตรียมไว้หั่นเอามาย่างเลย ถ้าไผบ่มีเตาอบเตาย่างแบบนี้ก็สามารถใช้เตาถ่านได้ใช้เหล็กปิ้งปิ้งก็ได้ใช้ใบตองห่อก็ได้ ใส่กระดาษฟอยล์ห่อแล้วก็ไปหมกไฟก็ได้แฮ่งแซ่บ เอาเลยครับถ้าพริกสุกแล้วก็สิเป็นขั้นตอนการตำครับ พอผมย่างพริกเสร็จแล้วก็ จะได้พริกประมาณนี้ พริกกับกระเทียมกับหอม เดี๋ยวถ่ายมันเย็นแล้วเราก็ ไปลอกหนังพริกออกลอกหนังพริกใหญ่ แล้วก็ เข้าขั้นการตำเลยครับ หลังจากที่พริกเรา ย่างเสร็จแล้วเย็นแล้วก็ ทำการลอกแค่พริกใหญ่ครับเพราะว่าพริกใหญ่มันเปลือกมันหนา มันจะเป็นแข็งหยังอยู่ในหั่นล่ะ
Okay. Yeah.
ตำแล้วก็ ลอกแล้วเพื่อที่จะมันตำละเอียดถ้ามันตำบ่ละเอียด เพราะว่ามันมี ถ้ามีเปลือกมันสิตำยากเราต้องลอกออกให้เบิด หลังจากที่เราได้ทำการลอกพริก ใหญ่เสร็จแล้วก็ ต่อไปก็เป็น ขั้นตอนการตำครับ ตำเลยใส่พริกลงก่อน แล้วก็เอาพริกใหญ่ลงเลย นี่ตำบ่ค่อยแหลกปานใดก็ได้ แล้วก็ตามด้วย หอมกระเทียมเลยครับ พอเราย่างแล้วมันจะตำง่ายแล้วก็มันจะมีกลิ่นหอม รสชาติมันสิหอมกว่าที่เราใส่หอมสดแล้วมันก็ดีอย่างมันก็บ่บูดง่าย หลังจากที่เราตำพริกกับ หอมกระเทียมละเอียดดีแล้วก็ เอาใส่ปลาร้าเลยครับ ใส่ปลาร้าตามปริมาณที่พอเหมาะ กับเครื่องที่เราเตรียมไว้แล้วก็น้ำมะขาม ชูรสกับน้ำตาลนิดนึง ขั้นตอนนี้อย่าตำแห้งเลยพี่น้อง ค่อยๆตำเพราะว่า บ่ให้ปลาร้ามันมีก้าง เดี๋ยวเวลากินมันจะเป็นก้าง แค่คนๆเอาก็ได้แล้ว แค่มันเข้ากัน แล้วก็เติมน้ำอุ่น จักหน่อย แล้วมันจะแข็งไป ใส่น้ำอุ่นลงไปแล้วก็ คน หน้าตาก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้กินกับผักลวกผักต้มผักสด กินกับหยังก็ได้นึ่งเห็ดก็แซ่บ ข้าวเหนียวร้อนๆ หน้าตาสวยครับ เดี๋ยวเบิ่งวิธี เบิ่งหลังจากที่จัดใส่จานกับผักแล้ว เดี๋ยวไปกินกันเลยครับ ถ้าไผเบิ่งแล้วมักคลิปผมก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อๆไปนี้ด้วยครับแล้วพ้อกันคลิปหน้า ว่าผมจะมีเมนู อิหยังมาสู่เบิ่งอีก สวัสดีครับ